ไม่เห็นมีปลาเลยวะ
ป่าด้วยกำลังห้าวเลย
ยิงอะไรวะ
นี่ไง
ฮะ
ไม่รู้จริงเลย
อ้าว แจ๋วเลย พันแฟะเลย นี่ทางนี้ดิ เนี่ยเดินไปทางนู้นดิ นู่นครับปลาอยู่โน่นครับ เออเนี่ยก็ไม่เดินไปทางนี้ เนี่ย ทางนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ นู่นทางนู้นออกไปนู้น เออเดินไปง่ายก็แหละ ติด กับสายไฟครับ อะไรวะ นู่นครับนู่นครับ ดินอยู่นั่น เดี๋ยวจะหลุดแล้ว เห็นเปล่า ดึงกิ่งไม้ขึ้นมาก่อน ดึงกิ่งไม้ขึ้นมาก่อนเดี๋ยว ขนมวางก่อนก็ได้โอ้โห เอาเร็วจะหลุดแล้วนะปลาจะหลุดแล้ว เดี๋ยวไปโดนสายขาด ถอดรองเท้าตอนที่ถอดเท้าถกขาเกงขึ้น โหอะไรวะ จับสาย นั่นให้ได้ก่อน ติดไหลติดติดไม้เปล่า ดึงไม้ขึ้นมา ค่อยๆค่อยๆดิเดี๋ยวขาด โอ้ใจคอ โอ้ปักไม้ด้วยนะ ฮะ
วางไม้จะไป
<laughs> ไหนยกชูปลาดิเดี๋ยวดูดูปลาหลุด ปลาดึงขึ้นมาข้างบนดิเดี๋ยวปลาหลุดลงล่วงน้ำหรอก <laughs> ไหนโชว์ปลาดิโชว์ปลาไปดิ จับไม้เลยดิ โอ้ใหญ่ดิหว่า มาขึ้นมาขึ้นมา ถือไม้ไปด้วย <laughs> ถือไม้ไปด้วย นี่ครับ มือช่วยมือช่วย ฮะ ได้ครับ ปลาช่อน เอาเร็วดิ <laughs> เอาไปปักไม้พอดีอ่ะเดี๋ยวหลุดล่วงน้ำเอายกขึ้นมาก่อน เออ <laughs> มาทางเดิมเนี่ย ฮะ ทำไมอ่ะ
รู้แล้ว
ฮะ
ไม่รู้แล้วจำไม่ได้
ก็เนี่ยมาทางนี้นี่นี่นี่ อะไรวะจำทางกลับไม่ได้ เดินมาดิ <laughs> ก็มัน
ไม้มันติด
ทะลุไม้อะลูกฮะ อ้าวเหรอ ปลาจะหลุดเปล่าดูดิ ปลาจะหลุดเปล่า อ่าเดี๋ยวไปช่วยคุณชายเอาปลาขึ้นก่อน ตกจริงครับตกจริง นี่ครับแม่นไม่แม่น นอนอยู่นี่
ไอ้โลครึ่ง
อืมสองโลกว่าแล้วตัวเนี้ย นี่ครับ ยิงปลา ปักทะลุไม้ไผ่เลย
ไอ้โลครึ่งจริงๆ
นี่ครับ ตัวนี้ นี่ครับกับไม้ไผ่ ดูเลย
ไอ้ตัวเดียว
ไม้ไผ่กับปลา สองโลนะมีแน่ตัวนี้
ระวังแห้งมาด้วย